สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะอธิบายเกี่ยวกับในหัวข้อที่2ในบทของความร้อนนะคะก็คือในเรื่องของก๊าซอุดมคตินะคะเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เนื่องจากว่าในการศึกษา ในส่วนของก๊าซเนี่ยเนื่องจากว่าก๊าซที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยมันมี ลักษณะที่มีความแปรปรวนหรือว่ามีความไร้ระเบียบค่อนข้างเยอะดังนั้นการจะอธิบายในส่วนของปรากฏการณ์ต่างๆของก๊าซเนี่ยมันจึง เป็นไปได้ค่อนข้างยากในที่หมายถึงว่ามันมีความหลากหลายนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการศึกษาในภาพรวมของก๊าซเนี่ยเราจะพิจารณาในคุณสมบัติเบื้องต้นของก๊าซก่อนก็คือดูในกลุ่มที่มันเป็นก๊าซในอุดมคตินะคะเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปดูคุณสมบัติอื่นๆของก๊าซเนี่ยเรามาดูก่อนว่าในความเป็นก๊าซในอุดมคติน่ะมันจะต้องประกอบไปด้วยคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะอย่างที่หนึ่ง สำหรับก๊าซในอุดมคติเนี่ยเราจะถือว่าโมเลกุลของก๊าซมีขนาดเล็กมากๆนะคะเมื่อเทียบกับขนาดของภาชนะที่บรรจุในก๊าซตัวนั้นนะคะมีขนาดเล็กมากๆคุณสมบัติข้อที่1เนี่ยมันจะเป็นตัวบอกถึงความหนาแน่นของก๊าซค่ะเนื่องจากว่า กรณีที่มันมีขนาดโมเลกุลเล็กนะคะในภาชนะที่มีขนาดใหญ่มากเมื่อเทียบกับขนาดของโมเลกุลของมันเนี่ยเพราะฉะนั้นก๊าซเนี่ยจึงเป็นสสารที่มีความหนาแน่นน้อยนะคะน้อยที่สุดในสถานะ3สถานะของสสารก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็ก๊าซนะคะ ต่อไปคุณสมบัติอย่างที่2ก็คือ ตามกฎของนิวตันเนี่ยเขาบอกว่า อนุภาคทุกอย่างเนี่ยจะมีแรงดึงดูดระหว่างกัน ตามกฎของนิวตันนะคะแรงดึงดูดระหว่างมวลก็คือ F เท่ากับ G m 1 m 2ส่วน r กำลัง2แต่ด้วยความที่โมเลกุลของก๊าซมันมีขนาดเล็กมากๆเนี่ยเพราะฉะนั้นแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ยนะคะจึงแทบจะไม่มีเลยในกรณีที่มันเป็นก๊าซในอุดมคตินะคะ ดังนั้น การที่มันไม่มีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลเนี่ย มันจึงมีผลทำให้ตัวโมเลกุลเหล่านี้ที่มันอยู่ในภาชนะเนี่ยมันจะเคลื่อนที่อย่างอิสระ ก็คือเป็นลักษณะของการเคลื่อนที่แบบสุ่มหรือที่เราเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบ Brownian motion นะคะ ลักษณะการเคลื่อนที่แบบนี้ก็คือแต่ละโมเลกุลเนี่ยจะมีขนาดและก็ทิศทางของความเร็วเนี่ยที่ไม่แน่นอนนะแต่ละโมเลกุลเนี่ยก็จะมีขนาดแล้วก็ทิศทางของความเร็วเนี่ยที่ไม่เท่ากัน แล้วก็ทิศทางก็อาจจะไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกันก็ได้นะคะในทุกๆโมเลกุลเนาะ และด้วยความที่มันเคลื่อนที่แบบไร้ระเบียบเคลื่อนที่แบบสุ่มแบบนี้นะคะการเคลื่อนที่แบบสุ่มหรือว่าการเคลื่อนที่แบบ Brownian motion เนี่ยมันจึงมีโอกาสที่โมเลกุลเหล่านี้มันมีโอกาสที่มันจะเคลื่อนที่มาชนกันเอง หรืออาจจะเคลื่อนที่ไปชนกับผนังของภาชนะก็ได้ เมื่อมันมีการเคลื่อนที่ชนกันระหว่างโมเลกุลหรือว่าเคลื่อนที่ชนกับผนังของภาชนะเนี่ยเราพบว่ากรณีที่เป็นก๊าซในอุดมคติเวลาที่มันเคลื่อนที่ชนเนี่ยลักษณะการชนจะเป็นการชนแบบยืดหยุ่น คุณสมบัติของการชนแบบยืดหยุ่นก็คือจะเป็นการชนที่ไม่มีการสูญเสียพลังงานนั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือคุณสมบัติทั้งหมดแล้วก็คุณสมบัติเหล่านี้จะนำไปสู่คำอธิบายนะคะนำไปสู่การอธิบายในส่วนของกฎของก๊าซต่อไป โอเค อันนี้ก็ต้องดูหน่อยนะคะต้องจำหน่อยนะว่าคุณสมบัติของก๊าซทั้ง4คุณสมบัติมีอะไรบ้างนะคะก็ไม่ได้ยากเนาะก็ไล่ดูแล้วก็ลองพิจารณาตามมันเป็นเหตุเป็นผลซึ่งกันและกันในแต่ละข้ออยู่แล้วนะคะ ต่อไปเราไปดูต่อในส่วนของ ก๊าซบ้างนะคะกฎของก๊าซในที่นี้ก็คือกฎของก๊าซในอุดมคตินะคะถ้าเราพิจารณาว่าก๊าซเหล่านั้นมีคุณสมบัติ เป็นก๊าซในอุดมคติแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ในปริมาณต่างๆของมันมีอะไรบ้างกฎของแก๊สเนี่ยจะเป็นกฎที่ ใช้อธิบายนะคะปริมาณที่มันเกี่ยวข้องกับก๊าซมีอะไรบ้างอย่างเช่นในการทดลองของโรเบิร์ตบอยล์เนี่ยนะคะเขาทำการทดลองนะคะเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับความดันของก๊าซโดยที่กำหนดให้อุณหภูมินะคะ เป็นค่าคงที่เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นตัว pointer นะคะ ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับความดันนะคะแล้วก็ให้อุณหภูมิคงที่ ก็ไปดูว่าความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตรจะเป็นยังไง ตัวนี้จะเป็นแบบจำลองนะคะในการทดลองของ บอยนะแต่ว่าของจริงไม่ได้แบบนี้นะคะอันนี้เขียนเป็นแบบ โมเดลให้ดูว่าประมาณนี้นะคะ ก็คือ ตัวนี้จะเป็นภาชนะสำหรับบรรจุก๊าซนะคะสีน้ำเงินตัวนี้จะเป็นก๊าซที่อยู่ข้างในนะคะก๊าซอยู่ข้างในแล้วก็จะมีมาตรวัด ความดันกับอุณหภูมิออกมาจะเห็นว่าตัวนี้นะคะที่ pointer ชี้อยู่ตัวนี้จะเป็นมาตรวัดของอุณหภูมินะคะอุณหภูมิจะถูก fix ให้มีค่าอุณหภูมิเท่ากันนะคะโดยควบคุมได้จากความร้อนที่ให้เข้าไปเนี่ย เป็นแหล่งกำเนิดความร้อนที่ให้ค่าพลังงานความร้อนเท่ากันก็จะมีอุณหภูมิเท่ากันเนาะ ทีนี้วิธีการทดลองก็คือเขาจะใช้ ตัวกระบอกสูบเนี่ยค่ะก็คือใช้แรงอัดลงมา แล้วก็วัดความดันนะคะทีนี้พออัดลงมาเราจะเห็นว่าปริมาตร ของก๊าซที่มันอยู่ข้างในก็จะมีปริมาตรลดลงแล้วก็ไปเทียบดูกับค่าตัวเลขของความดันก็จะเห็นว่า แต่เดิมที่ปริมาตรมันเยอะๆเนี่ยความดันจะมีค่าอยู่ค่าหนึ่งแต่พอเราอัดนะคะกดตัวลูกสูบเนี่ยให้ ปริมาตรมันอัดลดลงค่าของความดันมันจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นในการทดลองของบอยจึงได้ความสัมพันธ์ออกมาว่าความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตรเนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกัน หรือความดันแปรผกผันกับปริมาตรก็คือถ้าปริมาตรน้อยความดันจะมากถ้าปริมาตรมากจะ ความดันจะมีค่าน้อยทีนี้ในความสัมพันธ์ถ้าเราเขียนเป็น สมการนะคะเราก็จะได้สมการก็คือ PV จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งเนาะ ถ้าความดันแปรผกผันกับปริมาตรนะคะโดยที่ มีจากในการทดลองเราก็จะเห็นว่าปริมาตรเนี่ยเป็นตัวแปรต้นแล้วก็ความดันเป็นตัวแปรตามแล้วก็อย่างอื่นเป็นตัวแปรควบคุมหมดเลยแล้วก็ความว่าควบคุมตัวแปรควบคุมก็คือทำให้มันมีค่าคงที่มีค่าเท่ากันหมดมีเฉพาะความดันกับปริมาตรที่มันจะแปรเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นผลคูณของความดันและปริมาตรจึงมีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่งสมมติว่าให้เป็นค่า K1 ละกันนะคะนั่นก็แปลว่าถ้าเราเอาความดันกับปริมาตรคูณกันมันจะได้ออกมาเป็นค่าคงที่เสมอ นั่นแสดงว่าสมการที่เราใช้ในการวิเคราะห์ในเชิงความสัมพันธ์ตามกฎของบอยล์ก็คือ P1 V1 เท่ากับ P2 V2 ค่ะก็คือผลคูณระหว่างความดันกับปริมาตรจะเป็นค่าคงที่หรืออธิบายได้ว่าความดันกับปริมาตรเป็นความสัมพันธ์แบบแปรผกผันกันนั่นเองนะคะอันนี้คือการทดลองของบอยล์ นักเรียนเวลาดู ในเวลาอ่าน ในเรื่องของกฎของแก๊สเนี่ยเราไม่ได้ดูว่าสมการเนี่ยมันเป็นอะไรบ้างนะแต่ว่าให้พวกเราอะ เรียนรู้ว่า ความสัมพันธ์ที่ได้มันได้มาจากการทดลองของอะไร เวลาเรานึกภาพ ถึงลักษณะของการทดลองเนี่ยมันจะทำให้เรา จำแล้วก็เข้าใจได้ง่ายกว่าที่เราจะไปท่องว่า P1 V1 เท่ากับ P2 V2 เลยพอนานๆแล้วเราไม่ได้ใช้มันก็จะลืมไปนะแต่ว่าให้จำถึงกระบวนการว่าในการที่มันได้มาซึ่ง P1 V1 เท่ากับ P2 V2 เนี่ยมันได้มาจากไหนก็คือได้มาจากการทดลองของบอยแล้วบอยทดลองยังไงเราก็จะเห็นภาพอ๋อภาพเป็นภาพการทดลองแบบนี้นะมีกระบอกสูบแล้วก็อัดลงมามันก็จะจำภาพได้ง่ายขึ้นนะคะโอเคนี่ในส่วนของการทดลองของบอยนะคะ จริงๆแล้วในเรื่องของกฎของก๊าซเนี่ยน่าจะมีเนื้อหาซ้อนทับกันอยู่ของเคมีเพราะฉะนั้นนักเรียนน่าจะพอมีความรู้พื้นฐานมาบ้างนะคะเนื่องจากกฎของบอยแน่นอนก็จะเป็นกฎของชาลเนาะ ไม่อ่านชื่อนะคะกูอ่านผิดเนาะชาล เรียกสั้นๆว่ากฎของชาลแล้วกันโอเคในการทดลองของชาลดูภาพประกอบนิดหนึ่งนะคะอันนี้เป็นภาพโมเดล จำลองการทดลองของชาลเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เป็นแบบนี้เป๊ะนะคะก็ เขาเรียกว่าอะไรเซตการทดลองคล้ายๆกับที่บอยที่ชาลทดลอง หลักการใช้หลักการเดียวกันแต่ว่า ตัว sketch model อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ มาดูหลักการคืออะไร ในภาพเดี๋ยวผมอธิบายจากภาพก่อนนะคะในภาพเนี่ยก็จะเห็นว่าจะมีตัวบีกเกอร์เนาะบีกเกอร์ก็ใส่น้ำเข้าไปนะ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีแหล่งกำเนิดความร้อนนะเป็นเปลวเทียนให้เข้ามา ตัวนี้ที่เห็นเป็นสีเข้มๆตัวนี้คือน้ำนะคะเพราะฉะนั้นข้างในก็จะมีภาชนะ ข้างในนี่ ไม่ได้บรรจุ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ไม่ได้บรรจุ คือข้างในมีอากาศอย่างเดียวนะเป็นก๊าซอย่างเดียวเนาะแล้วก็ตัวนี้แท่งนี้อันนี้คือแท่งเทอร์โมมิเตอร์ ตัวภาชนะเนี่ย มันจะมีเขาเรียกว่า rubber stopper ก็คือตัวจุกปิดไว้ ตัวจุกปิดไว้อยู่ มีวิธีการทดลองของชาลก็คือว่าเวลาเราให้ความร้อนเข้าไปโอเคหลักการถ่ายโอนความร้อนแน่นอนว่าเมื่อแหล่งกำเนิดความมีแหล่งกำเนิดความร้อนอยู่ใกล้ๆกับบริเวณนั้นอ่ะมันก็จะถ่ายโอนความร้อนไปให้กับสสารที่อยู่ใกล้เคียงนะคะเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้น้ำมันร้อน ทีนี้พอน้ำมันร้อนไอ้เทอร์โมมิเตอร์ตัวเนี้ยมันก็จะมีระดับสูงเพิ่มขึ้นนะคะวัดอุณหภูมิก็จะได้ค่าเพิ่มมากขึ้นนะถ้ามันร้อนขึ้น ในขณะเดียวกันเนี่ยไอ้ตัว rubber stopper ตัวเนี้ยนะแล้วปรากฏว่าเวขณะที่มันร้อนขึ้นเนี่ยตัว rubber stopper มันขยับเลื่อนขึ้นนะคะ ไอ้จุกปิดข้างในเนี่ยมันเป็นก๊าซนะคะจุกปิดตัวเนี้ย ทำให้ข้างในเป็นระบบปิดค่ะ เพราะฉะนั้นเป็นการควบคุมความดันนะคะก็คือไม่มีความดันภายนอกเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ แต่ว่าพอมันมี ความร้อนเกิดขึ้นนะคะก๊าซที่อยู่ข้างในมันร้อนขึ้นปรากฏว่าไอ้ตัว rubber เนี่ยมันขยับดันขึ้นค่ะ ตัวที่เป็นทำหน้าที่คล้ายๆกับเป็นวาล์วจุกเนี่ยค่ะมันขยับดันขึ้น พอมันขยับดันขึ้นสิ่งที่ชาวสังเกตได้ก็คืองั้นก็แสดงว่าปริมาตรของก๊าซที่อยู่ข้างในมันขยับเพิ่มขึ้น ที่เทียบกับอะไรก็เทียบกับเทอร์โมมิเตอร์ ที่พบว่าอุณหภูมิของมันมีค่าเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นจากการทดลองของชาเนี่ยเป็นการทดลองเพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาตรกับอุณหภูมิค่ะซึ่งพบว่าถ้าอุณหภูมิเพิ่มขึ้นปริมาตรของก๊าซก็จะมีค่าเพิ่มขึ้นตามนะคะเขียนความสัมพันธ์ได้เป็น ปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิเนาะเมื่อปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิงั้นก็แสดงว่าอัตราส่วนระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิก็จะมีค่าคงที่ จากความสัมพันธ์เราก็จะได้ว่านะคะ อัตราส่วนระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมิเนี่ยจะได้ออกมาเป็นค่าคงที่ค่าหนึ่งเพราะฉะนั้นก็แสดงว่า v1 ส่วน t1 เท่ากับ v2 ส่วน t2 นั่นเองนะคะก็คือถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรหรือว่าอุณหภูมินะคะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิเท่านี้ค่ะถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงปริมาตรก็จะมีผลทำให้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปด้วยซึ่งเราก็จะได้ความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรกับอุณหภูมินะคะตามสมการความสัมพันธ์ตรงนี้นั่นเองครูไม่แน่ใจว่าในชีทที่ครูทำให้เนี่ย ตัวนี้เป็นอัตราส่วนระหว่างปริมาตรส่วนด้วยอุณหภูมิหรือเปล่านะคะถ้าเกิดไม่ตรงกันเด็กๆก็แก้ด้วยนะคะเพราะว่า ในชีทบางทีครูก๊อปมาจากตัว PDF อะค่ะแล้ว คำสั่งที่มันเป็นฟังก์ชันของสมการมันไม่ตามฟังก์ชันมาด้วยมันมาแต่ตัวแปรตัวอักษรเฉยๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็เขียนต่อไปบรรทัดเดียวกันเป็นการคูณไปซะความหมายก็จะผิดไปซะอะไรเงี้ยงั้นดูด้วยนะคะถ้าเกิดว่าไม่ตรงกับในสไลด์ตรงนี้เด็กๆแก้ด้วยนะคะกฎของชานะคะจะเป็น v1 ส่วน t1 เท่ากับ v2 ส่วน t2 นะคะโอเค เดี๋ยวไปต่อกันค่ะที่กฎของบอยล์กฎของชานะคะกฎข้อที่3ค่ะของเกลูแซกค่ะ โอเค จากการทดลองของบอยแล้วก็ของชานะคะบอยเนี่ยหาความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตร กับ ความดันนะคะในขณะที่ชาเนี่ย ทำการทดลองหาความสัมพันธ์ระหว่าง ปริมาตรกับอุณหภูมินะคะทีนี้แกลูแซกก็เลยมาคิดว่า ถ้าเกิดว่าความดันเนี่ยมีผลกับปริมาตรแล้วก็ปริมาตรมีผลกับอุณหภูมิเพราะฉะนั้นก็แสดงว่าความดันกับอุณหภูมิก็น่าจะมีความสัมพันธ์ต่อกันด้วยนะคะซึ่ง แกลูแซกเนี่ยตั้งสมมติฐานจากการทดลองของบอยกับการทดลองของชาญก็คือความดันแปร ผกผันกับปริมาตรในขณะที่ปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าความดันน่าจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิหรือเปล่าหรือว่าอาจจะแปรผกผันก็ได้นะเนี่ยเอาอย่างนี้ละกันเพื่อตรวจสอบสมมติฐานตัวนี้แกลูแซกก็เลยทำการทดลองหาความสัมพันธ์ระหว่างความดันกับปริมาตรโทษทีค่ะความดันกับอุณหภูมิค่ะแต่ว่าแกลูแซกเนี่ยไม่ได้ทดลองหาเฉพาะความดันกับอุณหภูมินะคะเนื่องจากว่ามันมีความเป็นไปได้ที่ทั้งอาจจะแปรผันตรงหรือแปรผกผันก็ได้เนื่องจากว่าความดันมันแปรผกผันกับปริมาตรแล้วก็ปริมาตรแปรผันตรงกับอุณหภูมิใช่ไหมเพราะฉะนั้นที่แกลูแซกทำการทดลองก็คือทำการทดลองตรวจสอบความสัมพันธ์ทั้งความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิไปเลยทั้ง3ตัวซึ่งเราพบว่า จากการทดลองนะคะในแกลูแซกเราพบว่าความสัมพันธ์ระหว่างผลคูณระหว่าง <coughs> ตัวทีค่ะ <coughs> ผลคูณระหว่างความดันกับปริมาตรจะแปรผันตรงกับอุณหภูมิค่ะเพราะฉะนั้น PV ส่วน T เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับค่าคงที่ค่าหนึ่ง ในที่นี้เราให้เป็น ค่า KC นะคะ นี่แปลว่าเอาความดันกับปริมาตรคูณกันและหารด้วยอุณหภูมิจะเป็นค่าคงที่เสมอ เพราะฉะนั้นสมการสำหรับใช้ใน ความสัมพันธ์ของแกลูแซกก็คือ P1 V1 ส่วน T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน T2 เนาะ อันนี้ก็คือเป็น กฎของก๊าซที่ได้มาจากการทดลองของทั้งสามคนนะคะ ก็คือของบอยของชาแล้วก็ของแกลูแซกพวกเราก็ไปดูว่าบอยทดลองยังไงชาทดลองยังไง แล้วก็แกลูแซกได้ความสัมพันธ์ออกมาเป็นยังไงเนาะทีนี้มันจะมีข้อสงสัยอยู่ที่ว่า ทั้งของบอยของชาแล้วก็ของแกลูแซกเนี่ยต่างพบว่าศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นกับตัวแปรตาม แล้วอย่างอื่นก็คือเซตให้เป็นค่าคงที่หมดเลย เพราะฉะนั้นมันก็มีการศึกษาต่อว่าไอ้ค่าคงที่ที่ว่าตรงนั้นค่า K1 K2 K3 K4 ที่หามาเนี่ยมันจะมีค่าเป็นเท่าไหร่ แล้วคำว่าคงที่ของมันเนี่ยคงที่แบบไหน คงที่แบบคงที่สำหรับทุกก๊าซหรือว่าคงที่ เฉพาะในส่วนของก๊าซบางชนิดหรือบางตัวอะไรก็มีการศึกษาต่อเนื่องมานะคะ ทีนี้มาดูในการศึกษาที่ว่าเนี่ย เราจะเป็นการศึกษาเพื่อหาค่าคงที่ที่ว่านั้นนะ โดยกำหนดภายใต้เงื่อนไขของที่ STP ค่ะ เพราะว่าที่ STP ก็คือ Standard Temperature and Pressure นะคะ ก็คือภายใต้สภาวะที่อุณหภูมิแล้วก็ความดันอยู่ในภาวะที่เป็นมาตรฐานของก๊าซคำว่าภาวะที่เป็นมาตรฐานของก๊าซก็คือว่าถ้าที่อุณหภูมิ0องศาเซลเซียสนะคะสำหรับความดัน1บรรยากาศ ก๊าซทุกๆชนิดนะในจำนวน1โมลเนี่ยมันจะมีปริมาตรเท่ากันหมดเลย ก็คือเท่ากับ 22.4 ลิตร อันนี้คือสำหรับทุกก๊าซทุกชนิดเลยนะคะ ที่ก๊าซ1โมลเนาะเพราะฉะนั้นจากสมการที่เราหาความสัมพันธ์ออกมา จาก PV ส่วน T เท่ากับค่าคงที่ ค่าหนึ่งเนี่ย งั้นถ้าเราแทน ข้อมูลจาก STP ก็คือที่อุณหภูมิ 273 เคลวินนะคะ ก็คือที่0องศาเซลเซียสเนาะ อันนี้ ถ้าจะเอาละเอียดก็คือ 273.15 เคลวิน ที่ความดัน 1 บรรยากาศในหน่วย SI ก็จะเป็น 1.01325 คูณ 10 กำลัง 5 นิวตันต่อลูกบาศก์เมตรนะคะ ก๊าซทุกชนิด จำนวน 1 โมลนะคะจำนวน 1 โมลจะมีปริมาตรเท่ากับ 22.4 ลิตร แต่ว่าในปริมาตรจริงๆ มันอาจจะมีปริมาตรมากกว่า 1 โมลก็ได้ เพราะฉะนั้นในปริมาตรเวลาเราแทนค่าก็คือคูณจำนวนโมลเข้าไปนะจำนวนโมลตัวนี้ก็คือตัว n ตัวนี้นะที่ครูไฮไลท์ไว้ ทีนี้พอเราแทนตัวเลขเหล่านี้ลงไปในสมการความสัมพันธ์ของแกลูแซกเพราะว่าถ้าเอาจริงๆแล้วแกลูแซกเนี่ยก็เหมือนเป็นสมการที่รวมเอากฎของบอยล์กับกฎของชาร์ลมารวมกันนะคะกลายเป็นกฎของแกลูแซกนั่นเอง ทีนี้ถ้าเราลองแทนที่ STP ลงไป แทนลงไปปุ๊บจะเห็นว่าความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิมันจะเป็นตัวเลขหมดเลยยกเว้นที่ปริมาตรเพราะว่าปริมาตรใน STP เนี่ยมันจะเป็นปริมาตรของก๊าซ1โมล งั้นถ้าเราคิดในสภาวะทั่วไปก็คือต้องคูณจำนวนโมลเข้าไปมันก็จะติด n เข้าไปด้วยเนาะ พอเอาตัวเลขทั้งหมดเนี่ยที่เราแทนค่าลงไปเนี่ยก็คูณหารกันไปเสร็จเรียบร้อยนะเราจะได้ตัวเลขออกมาอยู่ที่ประมาณ 8.3 นะคะ 8.3 อันนี้มันเป็นตัวเลขที่ได้มาจากที่ STP ถูกไหมแล้วภายใต้เงื่อนไขของที่ STP ก็คือสำหรับก๊าซทุกชนิดในจำนวน1โมลคำว่าก๊าซทุกชนิดนั่นหมายความว่าตัวเลขที่ได้ไม่ว่าจะแทนเป็นก๊าซชนิดอะไรก็ตามมันก็จะได้ตัวเลขตัวนี้ออกมาเหมือนกันเราก็เลยเรียกตัวเลขตัวนี้ว่าเป็นค่าคงที่ของแก๊ส ก็คือ 8 ประมาณ 8.31 นะคะแล้วก็ใช้สัญลักษณ์ตัวนี้ว่าเป็นค่า R งั้นถ้าแทนตัวเลขนี้กลับลงไปในสมการความสัมพันธ์ของแกลูแซกก็คือ PV ส่วน T เท่ากับค่า Kc ตอนนี้เราหา Kc มาได้แล้วก็คือได้ประมาณ 8.31 นะคะคูณกับค่า N เนาะ เพราะฉะนั้นแทน ลงไปก็จะได้ PV ส่วน T เท่ากับ NR หรือ PV เท่ากับ nRT สมการ PV เท่ากับ nRT นี่แหละค่ะเราเรียกว่ากฎของก๊าซเพราะฉะนั้นตัวจริงแล้วกฎของก๊าซมันก็มีที่มามาจากกฎของบอยล์กฎของชานะคะบอยล์กับชารวมกันได้เป็นกฎของแกลูแซกแต่ว่ากฎของแกลูแซกเนี่ย พิจารณาในระบบปิด ทั้งกฎของบอยล์กฎของชาแล้วก็กฎของแกลูแซกถ้าเราพิจารณาในลักษณะของการทดลองเราจะพบว่าทั้ง3คนเนี่ยทดลองภายใต้ระบบปิด ระบบปิดหมายความว่าจำนวนโมล หรือว่าปริมาณของหรือว่าจำนวนก๊าซนะคะที่อยู่ข้างในไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนาะแต่ถ้ามันเป็นระบบเปิดหรือมีการรั่วหรือมีการเติมก๊าซเข้าไปเนี่ยมันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงจำนวนโมลของก๊าซหรือปริมาณของก๊าซที่อยู่ข้างในก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นมันก็จะครอบคลุมกว่าในกรณีที่เราพิจารณาจำนวนโมลเข้าไปด้วยไอ้ตรงนี้แหละเราเรียกว่ากฎของก๊าซก็คือใช้ได้ทั้งระบบเปิดและระบบปิดแต่ถ้าเป็นของบอยล์ของชาญของแกลูแซกอันนั้นจะอยู่ภายใต้ระบบปิดนะคะก็คือปริมาณของก๊าซไม่มีการรั่วไหลไปไหนไม่มีเข้าไม่มีออกนะคะเท่าเดิมเนาะก็ใช้แค่ของบอยล์ของชาญของแกลูแซกก็ได้ แต่ยังไงซะไหนๆก็อันนี้จริงๆก็อธิบายของบอยล์ของชาญของแกลูแซกได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราก็ใช้รวมเป็นกฎของก๊าซไปเลย ดังนั้นเวลา หมายถึงว่าเวลานำไปใช้ในการวิเคราะห์ความสัมพันธ์เนี่ยเราก็จำแค่กฎ ของก๊าซไปเลยอย่างเดียวก็คือ PV เท่ากับ nRT แต่ที่ต้องไปดูหน่อยก็คือไปดูว่าบอยเขาทดลองยังไงชาเขาทดลองยังไงแล้วก็แกนรู้สึกทำการทดลองยังไงนะคะแต่ว่าในตัวชี้วัดเนี่ยเขาตัดรายละเอียดปลีกย่อยของบอยของชาญของแกนรู้สึกออกไปแล้วนะคะก็คือไปอยู่ใน part ของเคมีนู่นละนะในส่วนของฟิสิกส์เนี่ย ก็คือนำไปใช้เลยก็คือใช้กฎของก๊าซเลยก็คือ PV เท่ากับ nRT งั้นจะเห็นว่าเราสมการมาอาจจะดูเยอะเนาะแต่เวลาเอาไปใช้เนี่ยใช้สมการตัวหลักคือตัวนี้นะคะเดี๋ยวกดติดกรอบไว้ให้ละนี่คือสมการตัวหลักของกฎของก๊าซนะคะก็คือ PV เท่ากับ nRT โอเคทีนี้ ถ้าย้ายข้างนิดนึงก็จะเห็นว่าจาก PV ส่วน T เท่ากับ nR แน่นอนว่า R ตัวนี้เป็นค่าคงที่เนาะงั้นถ้าครูย้าย n ลงมาหารนะก็จะเป็น nr แสดงว่า PV หารด้วย nr nt เนี่ยจะเป็นค่าเท่ากับค่า r ซึ่งเป็นค่าคงที่เพราะฉะนั้นก็เลยได้ความสัมพันธ์ ของปรากฏการณ์ออกมาเป็น P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย N2 T2 นะคะก็คือว่าถ้ามันมีการเปลี่ยนแปลงปริมาณอะไรก็ตามใน4ตัวนี้มันก็จะมีผลทำให้ปริมาณตัวอื่นเปลี่ยนแปลงไปด้วยซึ่งเปลี่ยนแปลงไปได้เท่าไหร่อะไรยังไงก็คิดเทียบจากสมการความสัมพันธ์นั่นเองนะคะก็คือใช้กฎของก๊าซนี่แหละ PV เท่ากับ nRT ก็ย้าย n กับ r ลงมาหารเท่านั้นเองและได้ r ที่เป็นค่าคงที่ อันนี้คือกฎของก๊าซในภาพรวมงั้นสมการตัวหลักแค่นี้นะคะสมการตัวหลักแค่นี้แหละแต่ว่าที่มันได้เพิ่มออกมาอีกมาจากไหน มาจากตัวนี้ มีสมการตัวหลักนะ PV เท่ากับ nRT นะสมการเพิ่มมันมาจากนี้มาจาก n เนี่ยการหาค่า n การหาจำนวนโมลเนี่ยวิธีการหาจำนวนโมลเนี่ยเราหาได้จากเอาจำนวนโมเลกุลหารด้วยเลขอะโวกาโดเลขอะโวกาโดก็คือตัว Na ตัวนี้แหละค่ะ n ก็คือ n ตัวข้างบนตัวนี้เป็นจำนวนโมเลกุลนะคะส่วน n ข้างล่างเนี่ยเป็นเลขอะโวกาโดเลขอะโวกาโดคืออะไร เลขอะโวกาโดก็คือจำนวนโมเลกุลของก๊าซใน1โมลนะคะซึ่งจะมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 24 โมเลกุล นะนี่ก็เป็นค่าคงที่เหมือนกันนะก็คือเป็นตัวเลขจำนวนโมเลกุลของก๊าซใน1โมล ดังนั้นถ้าเราแทนจำนวนโมลด้วย จำนวนโมเลกุลหารด้วยเลขอะโวกาโด นี่ครูจัดรูปสมการมานิดนึงก็จะเห็นว่าตัว R เนี่ยก็เป็นค่าคงที่แล้วเลขอะโวกาโดก็เป็นค่าคงที่เนาะงั้นครูจัดกลุ่มตรงนี้กลุ่มที่อยู่ในวงเล็บเนี่ยมันต่างก็เป็นค่าคงที่ทีนี้ลองแทนตัวเลขตรงนี้ลงไปสินะคะแทน R ด้วย 8.31 แล้วก็เลขอะโวกาโดที่ประมาณ 6.02 เราก็จะได้ตัวเลขออกมาที่ 1.38 คูณ 10 กำลังลบ 24 ได้หน่วยจูลต่อเคลวิน ตัวเลขตัวนี้มันก็คือค่าคงที่ตัวใหม่ เราเรียกค่าคงที่ตัวนี้ว่าค่าคงที่โบสมานค่ะ งั้นแทนที่เราจะเขียนเป็น R ส่วนด้วย NA เขียนใหม่เป็นค่าคงที่โบสมานแทนก็คือค่า KB ค่ะ งั้นเดิมเนี่ยกฎของก๊าซเราใช้ PV เท่ากับ nRT เนาะเราอาจจะมาใช้เป็น PV เท่ากับ NKBT ก็ได้ค่ะตัวนี้เปลี่ยนกันอยู่นิดหน่อยเวลาเทคนิคการจำนะคะจำง่ายๆท่องคล้ายๆกัน PV เท่ากับ nRT หรือ PV เท่ากับ NKBT N ตัวใหญ่ตรงนี้เป็นจำนวนโมเลกุล ถ้า N ตัวนี้เป็นจำนวนโมล ถ้าเป็นจำนวนโมลให้ใช้ค่าคงที่เป็นค่าคงที่ของก๊าซ แต่ถ้า N ตรงนี้เป็นจำนวนโมเลกุลให้ใช้เป็นค่าคงที่โบสมานงั้น pattern ของรูปแบบสมการมันก็จะคล้ายๆกัน งั้น รูปแบบวิธีการนำไปใช้ก็คล้ายๆกันก็คือ PV P1 V1 ส่วน N1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วน N2 T2 ความหมายของสมการตัวนี้ก็คือว่าในความดันปริมาตรจำนวนโมเลกุลหรือว่าอุณหภูมิถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลงมันจะส่งผลต่ออีก4ปริมาณที่เหลือนะคะส่วนจะ ส่งผลต่อปริมาณเหล่านั้นยังไงเพิ่มขึ้นหรือลดลงยังไงก็เทียบจากสมการความสัมพันธ์ตัวนี้โอเค ทีนี้ต่ออีกยังได้อีกตัวหลักๆนะหลักๆยังคงเป็นแค่ตัวนี้นะก็จำแค่นี้แหละตัวหลักจำแค่ตัวหลักไว้นะคะ PV เท่ากับ nRT แต่ว่ามันมีรายละเอียดปลีกย่อยตรงที่ว่าการหาจำนวนโมลเนี่ยนอกจากจะเอาจำนวนโมเลกุลหารด้วยเลขอะโวกาโดแล้วเนี่ยเรายังสามารถหาจำนวนโมลได้จากเอามวลของก๊าซหารด้วยมวลโมเลกุลของก๊าซชนิดนั้นก็ได้ นะคะก็คือหาได้จาก m เล็กส่วนด้วย m ใหญ่ในที่นี้ m เล็กคือมวลของก๊าซนะคะแล้วก็ m ใหญ่เป็นมวลโมเลกุลของก๊าซ งั้นแทน n ตัวนี้ด้วย m เล็กส่วนด้วย m ใหญ่ มันจะต่างจากเมื่อกี้ตรงนี้นิดนึงตรงที่ว่าถ้าเราแทนเป็นโมเลกุลกับเลขอะโวกาโดเนี่ยเลขอะโวกาโดจะเป็นค่าคงที่สำหรับทุกก๊าซแต่ในกรณีที่เราหาจำนวนโมลจากเอามวลหารด้วยมวลโมเลกุลเนี่ยนะตัวมวลโมเลกุลเนี่ยมันจะมีค่าเท่ากันก็ต่อเมื่อเป็นแก๊สชนิดเดียวกันเท่านั้น เพราะฉะนั้นมันจะต่างกันอยู่ตรงนี้นิดหน่อยก็คือใช้ไม่ได้กับทุกแก๊สแต่จะใช้ได้เฉพาะกับแก๊สที่เป็นแก๊สชนิดเดียวกันเท่านั้นก็คืออัตราส่วนระหว่าง R กับ M ในกรณีที่เป็นก๊าซชนิดเดียวกันเนี่ย R กับ M จะเป็นค่าคงที่นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นก๊าซชนิดเดียวกันแล้วเนี่ยแล้ว R กับ M เป็นค่าคงที่ก็แสดงว่า P1 V1 ส่วน M1 T1 เท่ากับ P2 V2 ส่วนด้วย M2 T2 pattern ของสมการมันก็จะคล้ายๆกันแต่มันเริ่มเปลี่ยนจากจำนวนโมลมาเป็นจำนวนโมเลกุลจากจำนวนโมเลกุลมาเป็นจำนวนมวลขนาดของมวลแทนนะคะแต่ดอกจันนิดนึงสำหรับมวลเนี่ยใช้สมการ pattern นี้เฉพาะในกรณีที่มันเป็นก๊าซชนิดเดียวกันเท่านั้นนะคะ โอเค ต่ออีกนิดหน่อยมีต่ออีกนิดหน่อยนะคะขยาย ความรู้ตรงนี้ได้อีกนิดหน่อยจากตัวหลักๆนะคะตัวหลักๆครูยังย้ำนะตัวหลักๆยังคงเป็น PV เท่ากับ nRT อยู่แต่ว่าขยายความสัมพันธ์ออกไปอีกก็คือว่า จากเมื่อกี้นะคะจากความสัมพันธ์ของการหาจำนวนโมลโดยการเอามวลหารด้วยมวลโมเลกุลนะในสมการนี้ครูยกมาอีกรอบหนึ่ง สมการนี้ทีนี้ให้เรียนดูตรงนี้ เรามีความสัมพันธ์ระหว่างความหนาแน่นนะคะความหนาแน่น ไม่ใช่เฉพาะกับก๊าซนะคะความหนาแน่นสำหรับทุกสสารเนี่ยใช้ความสัมพันธ์เดียวกันก็คือหาจากเอามวลหารด้วยปริมาตร ทีนี้เราดูในสมการเมื่อกี้ที่เราได้มาจากการหาจำนวนโมลโดยการเอามวลหารด้วยมวลโมเลกุลเนี่ย จะเห็นว่าใน pattern สมการนี้มันมีอัตราส่วนของปริมาตรหารด้วยมวลอยู่ทั้งสองอันเลยใช่ไหมทีนี้ในความหนาแน่นนะมันคือมวลหารด้วยปริมาตรแต่ที่เรามีอยู่มันเป็นปริมาตรหารด้วยมวลงั้นก็แสดงว่า ปริมาตรหารด้วยมวลมันจะได้เป็นส่วนกลับของความหนาแน่นค่ะก็คือได้เป็น1ส่วนโล ดังนั้นถ้าเราแทนปริมาตรหารด้วยมวลด้วย1ส่วนโลเราจะได้ความสัมพันธ์เป็น ตัวนี้ออกมาก็คือปริมาตรกับมวลหายไปแล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ในรูปของความหนาแน่นแทนเพราะฉะนั้นในการพิจารณาการเปลี่ยนแปลงของปริมาณใดๆก็ตามนอกจากจะดูที่ หลักๆเลยนะคะก็คือความดันปริมาตรแล้วก็อุณหภูมิแต่ มันมีปริมาณอื่นที่เกี่ยวข้องอีกก็จะมีจำนวนโมลจำนวนโมเลกุลมวลแล้วก็ความหนาแน่นนะคะก็คือตรงนี้นั่นเองเอาล่ะน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับกรณีของกฎของก๊าซนะคะ หมดแล้วนะคะถึงแค่ตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว คลิปต่อไปจะเป็นคลิปสำหรับแบบฝึกหัดนะคะใน ตัวอย่างของก๊าซในอุดมคติฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ